สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยหลังจากเนื้อหาสปอยวันพีชในตอนที่ 1023 นั้นได้มีการหลุดออกมาเนี่ยในตอนนี้ตอนเดียวเนี่ยก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของซันจิโซโลและก็คิงหรือแม้กระทั่งการต่อสู้ต่างๆในภาควาโนะ แต่ว่าเรื่องราวที่เราจะหยิบมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโมโมโนสุเกะที่ในที่สุดเขานั้นก็ได้ใช้พลังของชินบุในการกลายร่างนะฮะเป็นผู้ใหญ่ในวัย 28 ปีแล้วก็ทำให้โมโมะสามารถกลายร่างเป็นมังกรโตเต็มวัยแล้วก็มาอยู่ต่อหน้าลูฟี่ แต่ว่าการเพิ่มอายุของโมโมโนสุเกะในครั้งนี้มันก็จะมีประเด็นนะฮะที่เรานั้นอาจจะคาดไม่ถึงแล้วเชื่อมโยงสู่อนาคตก็เป็นได้ แต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปเริ่มคุยกันก็ต้องขอเตือนไว้เช่นเคยนะว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์มังงะเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันในคลิปนี้น่าอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยหลังจากที่โมโมโนสุเกะในกลายร่างเป็นผู้ใหญ่เนี่ยภาพสปอยที่หลุดมานั้นก็จะเป็นภาพโมโมโนสุเกะในร่างมังกรโตเต็มวัยที่มีลักษณะเหมือนกับไคโดซึ่งไคโดในร่างมังกรก่อนหน้านี้ก็จะมีความสามารถมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำให้เกาะลอยได้การใช้สายฟ้าการใช้ใบมีดลมหรือแม้กระทั่งท่าลมหายใจมังกรที่เป็นการพ่นไฟขนาดยักษ์ เพราะฉะนั้นการที่โมโมโนสุเกะนั้นมีรูปร่างเหมือนกับไคโด เราก็ต้องย้อนกลับไปดูนะว่าโมโมโนสุเกะในตอนที่อยู่ที่ภาคห้าศาสตร์เขานั้นกินผลปีศาจเทียมที่เวก้าพังนั้นสร้างขึ้นมาแล้วก็บอกนะว่ามันผิดพลาดแต่ว่าด้วยความที่ว่าที่พังห้าศาสตร์นั้นก็มีมังกรเทียมมากมายแถมสัญลักษณ์ที่พังห้าศาสตร์นั้นก็มีรูปร่างนะฮะที่มันคล้ายกับเกาะโอนิชิมะและก็สัญลักษณ์ของไคโดอีกด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้นั้นก็จะมีคำพูดนะว่าไคโดเคยถูกทหารเรือนั้นจับไปหลายครั้ง เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าถ้าเกิดมังกรที่พังห้าศาสตร์กับผลปีศาจเทียมที่เวก้าพังนั้นสร้างขึ้นมาและโมโมนั้นกินเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านั้นสร้างขึ้นมาโดยมีไคโดเป็นต้นแบบมันก็จะเท่ากับว่าในตอนนี้โมโมโนสุเกะมีพลังของมังกรที่ทัดเทียมกับไคโด แต่ว่าในที่นี้ผมก็หมายถึงพลังผลปีศาจเท่านั้นนะฮะหรือก็คือพลังของมังกรไม่ว่าจะเป็นการยกเกาะการปล่อยสายฟ้าการปล่อยใบมีดลมหรือแม้กระทั่งท่าลมหายใจมังกรโมโมนั้นก็น่าจะทำได้ แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าไคโดนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่ง และไคโดในตอนที่อยู่ในร่างมังกรนั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดแต่ว่ามันกลับเป็นร่างไฮบริดแล้วก็ร่างธรรมดาของไคโดนะฮะที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดและเขานั้นก็มักจะใช้ในการต่อสู้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าร่างมังกรของโมโมนั้นจะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่าไคโดเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าโมโมนั้นจะสามารถต่อสู้กับไคโดได้นะฮะ และประเด็นสำคัญที่เนื้อเรื่องนั้นทำให้โมโมนั้นตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องราวการใช้พลังในการยกเกาะนิชิมะเพื่อไม่ให้มันร่วงหล่นลงไปท่าเมืองหลวงดอกไม้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีการพูดคุยกันนะว่าเกาะโอนิกาชิมะเดิมทีมันคือพังห้าศาสตร์ที่ไคโดนั้นยกลอยมาที่ประเทศวาโนะหรือไม่ เพราะว่าเกาะพังห้าศาสตร์ตรงกลางนั้นก็ได้หายไปแถมสัญลักษณ์ที่พังห้าศาสตร์นั้นก็มีรูปร่างเหมือนกับเกาะโอนิชิมะอีกด้วยนะฮะ ซึ่งมาโก้ก่อนหน้านี้ก็ได้พูดนะว่าเกาะโอนิชิมะเดี๋ยวนี้มันมีชื่อแบบนั้นสินะ โดยจากคำพูดนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าเกาะเกาะนี้เนี่ยมันจะเป็นเกาะพังห้าศาสตร์ที่ไคโดนั้นยกมาหรือไม่แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆกัน แล้วก็ประเด็นต่อมาเกี่ยวกับพลังของชิโนบุว่าทำไมชิโนบุนั้นต้องเปลี่ยนให้โมโมโนสุเกะกลายร่างเป็นชายหนุ่มอายุ 28 ปี เพราะว่าด้วยความที่ว่าโมโมโนสุเกะในตอนแรกนั้นเขาเป็นเด็กอายุ 8 ขวบ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้พลังของชิโนบุในการเปลี่ยนโมโมโนสุเกะให้กลายเป็นชายหนุ่มอายุ 18 ปี ก็น่าจะสามารถกลายร่างเป็นมังกรโตเต็มวัยได้นะฮะ แต่ว่าชิโนบุนั้นกลับเพิ่มอายุให้กับโมโมโนสุเกะถึง 20 ปี มันก็เลยน่าสงสัยนะว่าการที่อาจารย์โอดะนั้นทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการปูเรื่องราวสู่เนื้อเรื่องในอนาคตหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้ก่อนหน้านี้โคสกิโทคิเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจส่งพวกของโมโมโนสุเกะนั้นเดินทางมา 20 ปี และทีนี้ชิโนบุนั้นก็ทำให้โมโมโนสุเกะโตขึ้นมา 20 ปีด้วยพลังผลปีศาจของเขา เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าร่างกายของโมโมโนสุเกะในตอนนี้เนี่ยเป็นไปตามที่ควรจะเป็นถ้าเกิดโมโมโนสุเกะไม่ได้เดินทางมายังอนาคตแล้วก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวในตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการหักล้างให้ร่างกายของโมโมนั้นมีอายุเหมือนกับเขานั้นไม่ได้เดินทางข้ามอนาคตมา และด้วยเรื่องราวของอายุในเรื่องวันพีชก็จะมีเรื่องราวที่เคยบอกไว้นะว่าชิราโฮชิที่เป็นอาวุธโบราณโพไซดอนในตอนที่พวกลูฟี่นั้นเจอกับเธอนั้นก็จะมีอายุ 16 ปีใช่ไหมฮะและพลังของโพไซดอนนั้นก็จะมีช่วงเวลาอายุที่ตื่นขึ้น ซึ่งคำว่าช่วงเวลาอายุก่อนหน้านี้นั้นก็จะมีคำพูดนะว่าโพไซดอนนั้นจะมีช่วงเวลาที่กลับมาเกิดใหม่ และก็ในตอนที่โรเจอร์นั้นได้ยินเจ้าทะเลนั้นคุยกันนะว่าอีกไม่นานราชาทั้งสองนั้นก็จะได้มาเจอกัน และก่อนหน้านี้โมโมโนสุเกะนั้นก็จะมีพลังในการออกคำสั่งให้ช้างสุนิชา มันก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าโมโมโนสุเกะเขานั้นจะเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่กำลังจะกลับมาหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าจู่ๆนั้นก็ให้โมโมเดินทางมายังอนาคต 20 ปี และจู่ๆเนื้อเรื่องนั้นก็กลับให้โมโมนั้นแก่ขึ้นถึง 20 ปีซะงั้น เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้พยายามปูให้โมโมโนสุเกะกลับไปมีอายุเหมือนกับที่เขานั้นควรจะเป็น แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าชิราโฮชิเมื่อเธออายุถึงกำหนดพลังของโพไซดอนนั้นก็จะตื่นขึ้น ผมก็เลยคิดว่าการที่อาจารย์โอดะปูเรื่องราวให้โมโมโนสุเกะนั้นมีอายุเพิ่มขึ้น 20 ปีเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวให้โมโมโนสุเกะมีพลังอะไรบางอย่างตื่นขึ้นเมื่ออายุถึงเกณฑ์ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของจอยบอยและก็เทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะที่ได้มีการปูเรื่องราวนะว่า2ตัวละครนี้จะได้กลับมา โดยจอยบอยเนี่ยก็จะเป็นคนที่โคสกิโอเด้งได้บอกนะว่าสักวันหนึ่งจอยบอยนั้นจะกลับมาเขาเล่นต้องเปิดประเทศวาโนะ ส่วนเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะสักวันหนึ่งเขานั้นจะปรากฏตัวออกมาเพื่อปลดปล่อยเหล่าทาส ซึ่งในตอนนี้คนที่มีโอกาสจะเป็นจอยบอยมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือลูฟี่และจอยบอยกับนิกะนั้นก็น่าจะเป็นคนละคนกัน และที่สำคัญก่อนหน้านี้ก็มักจะมีคำพูดนะว่ารุ่งอรุณแห่งวาโนะนั้นกำลังจะมาถึงและคนที่จะนำรุ่งอรุณนั้นมาสู่วาโนะนั่นคือโมโมโนสุเกะ ซึ่งรุ่งอรุณที่จะมาถึงนั่นคือพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมฮะและเรื่องราวของนิกะนั่นคือเทพแห่งดวงอาทิตย์ มันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะมันจะมีโอกาสที่จะเป็นโมโมโนสุเกะหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนที่พูดถึงนิกะมันก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่ามนุษย์เงือกคือเผ่าพันธุ์ที่เคยเป็นทาสมาก่อน และก่อนหน้านี้นี่ก็จะมีเรื่องราวคำทำนายนะว่าสักวันหนึ่งลูฟี่นั้นจะเป็นคนทำลายเกาะเงือก มันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดจอยบอยที่กลับมานั่นคือลูฟี่ส่วนนิกะนั่นคือโมโมในวัยหนุ่มเนี่ย มันจะมีโอกาสหรือไม่ที่หลังจบภาควาโนะจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะเงือกจนลูฟี่และก็โมโมต้องร่วมมือกันแล้วก็ไปช่วยเกาะเงือกก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าในที่นี้ก็ไม่แน่นะว่านิกะอาจจะเป็นลูฟี่ส่วนจอยบอยนั้นอาจจะเป็นโมโมโนสุเกะเพราะว่าในตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะว่าตกลงแล้วจอยบอยเนี่ยจะมีโอกาสที่เขานั้นจะเป็นลูฟี่หรือไม่ แต่ว่าประเด็นที่ผมสนใจนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าชิโนบุแทนที่เธอนั้นจะเปลี่ยนร่างกายโมโมให้เป็น18ปีเธอนั้นกลับเปลี่ยนให้เป็น28ปีตามช่วงเวลา20ปีที่พวกโมโมโนสุเกะนั้นเดินทางข้ามเวลามาซะงั้น ผมก็เลยคิดว่าเรื่องราวอายุของโมโมโนสุเกะแล้วก็การเดินทางข้ามเวลามายังอนาคตน่าจะมีผลนะฮะทำให้อนาคตนั้นเปลี่ยนไปจนสุดท้ายต้องทำให้โมโมโนสุเกะกลับมามีอายุ28ปีเหมือนว่าเขานั้นไม่ได้ข้ามเวลามานั่นเอง เพราะว่าในที่นี้เขาพูดถึงเจ้าทะเลที่บอกนะว่าอีกไม่นานราชาทั้งสองนั้นก็จะได้เจอกันเนี่ยคำว่าราชาทั้งสองในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเจ้าหญิงเงือกหรือว่าโพไซดอนที่เป็นอาวุธโบราณแต่ว่าอาจจะหมายถึงโมโมโนสุเกะแล้วก็ลูฟี่ที่จะได้มาเจอกันอีกครั้งแล้วก็ร่วมมือกันเปิดประเทศวาโนะ และในที่สุดเรื่องราวหลังจากนั้นก็อาจจะเชื่อมโยงไปสู่เกาะเงือกก็เป็นได้นะฮะ โอเคเลยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่ายังไงคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับช่วงเวลาอายุของโมโมโนสุเกะกับการข้ามเวลามา20ปีแล้วจู่ๆร่างกายเนี่ยก็ดันถูกทำให้แก่ลง20ปีซะงั้นแถมมันยังมีเรื่องราวของนิกาและก็จอยบอยที่น่าสนใจอีกด้วยนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ